สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขับรถดีๆวันนี้นะครับพี่หลามกับพี่เอนะครับ
ครับ
แม่อยากจะอันนี้กว้างๆอยู่ใช่ไหมอยากจะให้คุณผู้ชมดูว่ามันเป็นรถที่สีเข้ากับชุดเราเหลือเกิน
พี่อย่าใช้คำนั้นดิเนี่ยรถบริษัทเรา
รถบริษัทเลยเหรอ
อ่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาถูกต้องครับพี่ดูให้คุณผู้ชมดูครับคุณผู้ชมดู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 เสื้อเราสองคนโลโก้
ดำเหลืองเข้ากันดีมาก
ไม่มีใครสั่งทำรถถ้าไม่ใช่เจ้าของบริษัททำ
ใครจ่ายเงินไม่ทราบ ตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่านี่คือ Good Cat รุ่นท็อปสุดหรือเขาเรียกว่า
อ่า
Good Cat จี ที
ORA Good Cat จี ที
อ่า
อ่า
ขับรถดีๆ on the road keep it reckless Turn slow keep composure stay smart flexless ใจเย็น not a game how we dangerous ทุกท่านต้องระวัง watch the lanes prestigious ขับรถดีๆ feel the beat in the sea ปลอดภัยทุกที cruising ain't easy เข็มขัด all tight headlights like a night ทุกครั้ง good sight ถึงจุดหมาย
ซึ่งเราต้องบอกงี้เพราะว่าจริงๆเขามีรุ่น Pro Ultra และรุ่น จี ที จี ที คือท็อปสุดเมื่อก่อนยามเปิดตัวครั้งแรกๆตอนสมัยเป็นรุ่นนำเข้า
อ่า
โอ้ยตอนนั้นนะกดไปประมาณล้านสามแล้วแล้วก็ปรับนิดนึงในตอนที่มาเป็นรถโมเดลผลิตในประเทศ
อ่า
ซึ่งซึ่งโมเดลผลิตในประเทศให้ดูง่ายๆครับครีมเนี่ยจะเป็นเหลืองตัด ถ้าตัวแรกมันจะเป็นแดงส้ม
อ๋อ อ่า
แดงส้ม
อ่าใช่
นั่นคือตัวนำเข้าจากจีน
ดำแดงส้ม
อ่า
สีตัดแดงส้ม
อ่าถ้าตัดเหลืองคือรุ่นผลิตในประเทศ
แสดงว่าตัวนี้ผลิตในประเทศแล้ว
ใช่ครับแล้วมาถึงณปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ ปรับราคาลงมา
ตั้งแต่มอเตอร์โชว์ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นราคาของ ORA Good Cat เนี่ย
อ่า
ห้าเก้าเก้าในรุ่น Pro
ตัวโปรอ่า
แล้วก็ขยับไปนี่เป็นหกเก้าเก้าในรุ่น Ultra และคันนี้
อัลต้า
จี ที
เหลือเท่าไหร่ครับ
แปดสองเก้า
จากล้านสามเหลือแปดสองเก้าน่าซื้อขึ้นมาทันที
ฉะนั้น ฉะนั้นแล้วถึงบอกครับระดับเจ้าของบริษัทต้องสั่งรถประจำบริษัท
แหม่เพราะสีมันเข้ากัน
ถูกและที่สำคัญฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่หลามไปลอง
โอ้โห อ่า
ความพิเศษของเจ้า ORA Good Cat เนี่ยในรุ่นธรรมดาเราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นรถเล็กน่ารักแต่คำว่า จี ที มาแล้วเนี่ยมันขับสนุกขึ้น
มันต้องแรงขึ้น
แล้วผมบอกนะ feel ในเรื่องของ performance ในเรื่องของอัตราเร่งเนี่ยพี่จะนึกเลยว่ามันเหมือนมินิ
มันดีกว่าเดิม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลองคนในฐานะคนเคยใช้มินิแล้วแล้วก็เคยขับตัว
นี่
ORA Good Cat ในรุ่น Ultra มาแล้ว
ใช่
เดี๋ยววันนี้ลองว่า จี ที เนี่ยมันร้อนแรงกว่าเพราะอะไรครับคุณผู้ชมผมต้องบอกว่ามันร้อนแรงกว่าเพราะมอเตอร์มันคนละตัว
อ๋อ
แรงม้ามันเยอะกว่า
มีการอัปเกรดมอเตอร์
ถ้าว่าง่ายๆคือเหมือนเครื่องคนละตัว
อ่า
ไหนนี่เครื่องเครื่องแรงกว่าซีซีเยอะกว่า
แรงม้าเยอะกว่า
อ่าตัวธรรมดามันประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามแรงม้ากับแรงบิดประมาณสองร้อยนิวตันแต่ตัวนี้จะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้าแรงบิดสองร้อยห้าสิบนิวตัน
นะฮะ ฮะ นี่ ใช่
เขามีโหมดที่มี launch control ด้วยนะเขาเรียกว่าอันเนี้ยเอามาเพื่อความจี๊ดโดยเฉพาะ
ในราคา แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน
ครับ
ซึ่งประหยัดกว่าเยอะมากที่คุณจะไปซื้อ Mini Cooper เอส อี
นี่คือรถป้ายแดงอะรถป้ายแดง
ไม่อันเนี้ยเปลือก base platform เดียวกันกับ Mini Cooper เอส อี เลย
อย่าไปบอกเขาอย่างนั้ นเขาผลิตเขาผลิตโรงงานเดียวกันเฉยๆ
<laughs> แต่ว่า แค่กลมๆแค่นั้นเองนะแค่รูปทรงคนละทรงแค่นั้นเอง
อย่าดิเมื่อเช้าอ่ะ
ฮะ
ขับออกไปต่างจังหวัดมาจอดชาร์จอยู่ที่ระยอง
ทำไมอ่ะ
จอดข้างกันเลย Cooper เอส อี
<laughs>
แล้วพี่ลองนึกภาพเดี๋ยวจอดจอดปุ๊บแล้วหัวชาร์จของปตทอ่ะ
ฮะ
เขาจะมีสองหัวใช่ไหมจอดทั้งช่องปุ๊บผมจอดก่อนสักแป๊บนึงถอยมามีนี่นี่หว่าคุ้นๆลงมาอ้าว Cooper เอส อี
แล้วราคาต่างกันเป็นครึ่งนะ
อ่าเดี๋ยวนะอ๋อซื้อได้สองคันครับ
อันนั้น <laughs>
<laughs> คือซื้อมินิคันนึงเนี่ยได้ Good Cat แบ่งขับกับภรรยาคนละคันได้เลยฮะ
ใช่ คืออยากจะบอกว่าตอนนี้ ORA Good Cat จี ที หรือจะรุ่นไหนก็ตามรุ่น Pro รุ่น Ultra ก็ช่างคุ้มค่ามากๆถึงแม้ว่าเขาจะเป็นรถไฟฟ้าคันแรกๆที่มาขายในประเทศไทย
อ่า
โฉมนี้อาจจะเห็นมานานแล้วแต่ทุกวันนี้ไปถามใครก็ได้ผมว่ามันยังสวยอยู่
คือมันเหมือนนี้พี่หลามผมมองนะถ้าผมเอา character นะ
ฮะ
คือถ้าเอารถทรงเนี้ยเราจะนึกอะไรนึกถึง Beetle Beetle ตั้งแต่รุ่นแรกยันปัจจุบันพี่รู้สึกว่ามันมันมันเก่าไหมเราไม่ใช่คำว่าเก่าเรียกว่ามันคลาสสิก
มันคลาสสิก
อ่า
กับ
รถในอย่าง ORA Good Cat เนี่ยมันมี character
กับ shape แบบนี้อะไรฮะปอร์เช่
อ่า
นี่เขาไปอุตส่าห์ GreatWall เนี่ยเขาอุตส่าห์ไปลากคนดีไซน์ <laughs> ปอร์เช่ดีไซน์มานะ
เขาเรียกว่ามีมีความละม้ายคล้ายคลึงหลายๆหลายๆส่วน
เพราะฉะนั้นทรงมันได้ถึงมันจะขายมานานแล้ว
ครับ ครับ
แล้วถ้าเทียบว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ประกอบไทย
ครับ
ผลิตในประเทศไทย
ครับ
รุ่นแรกๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นทุกวันนี้น่าซื้อ
อืม
ราคาดีอะไหล่มีเยอะ
อันอันอันตรงเมื่อกี้ข้อแรกเนี่ยน่าสนใจที่สุดเพราะว่าจริงจะบอกว่าผมอะเคยมองเขาแล้วชอบหน้าตา
อ่า
character ของเขาเนี่ย
อ่า
มาระยะแล้วตั้งแต่เปิดตัวแล้วแต่ราคามันมันค่อนข้างแข็ง
ใช่ ใช่
ด้วยมูลค่าราคาล้านสองล้านสามเนี่ย
ใช่
มันค่อนข้างแข็ง
ไอตัว Pro เนี่ยห้าเก้าเก้าเนี่ยคุ้มสุดเลย
อ่า
นะฮะแต่ว่าถ้าคุณอยากได้ของแต่งก็ต้องมา จีที
โอ้แต่แต่แต่ผมบอกว่าใน character นะภรรยาผมเดินผ่านเขายังบอกเลยว่าทำไมรุ่นนี้มันดูสวยขึ้น เพราะเป็นจี
<laughs>
ที นะครับการตัดโทนสีด้วยนะเพราะว่าลืมบอกครับรุ่นนี้มีสองสี
ฮะ ฮะ
มีดำตัดเหลืองกับเทาที่เราคุ้นว่าเทามาตรฐานที่ทุกยี่ห้อมีหมดอะ
เทาลัมโบ เออ
<laughs> นะฮะตัดเหลืองเหมือนกัน
อ๋อ
มีให้เลือกสองสีเท่านั้น
แต่ตัดเหลืองทั้งคู่สวยสวยสวย
ซึ่งความพิเศษภายนอกให้คุณผู้ชมดูเลยครับว่าความพิเศษภายนอกก็คือกันชนหน้าจะไม่เหมือนกันตัวกันชนหน้าเนี่ยทรงทรงของเขาเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วก็ช่วงเขาเรียกชิ้น
เปลี่ยนทรงนะ
diffuser ชิ้นลิ้นเนี่ยเขาจะทำให้มันมีมีเขาเรียกมีระยะออกมามากขึ้น
ฮะ ฮะ นี่ผมชอบนะเขาทำไอ้ไอ้ช่องช่องระบายลมตรงนี้แล้วเหมือนมันยื่นออกมาเหมือนเหมือนที่สับรถซิ่งเขาเรียกอะไรนะคานาด
ครับ ครับ อ่า
ตกลงมันขนาดไหนครับ
ก็น่าจะขนาดหนึ่งฮะ
ขนาดนี้แหละ
และอย่างครับเทรนด์เนี้ยที่เราเห็นหลายๆรถหลายๆรุ่นใช้ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าหรือฮอนด้า
อ่า ฮะ
ที่เขาชอบใช้ trim เป็นลายลวดลายเนี่ย
ลายคาร์บอน
คาร์บอนนี่ก็ใช้ครับแล้วไม่ได้ใช้ธรรมดาส่วนใหญ่จะใช้แค่ชายล่างอันเนี้ยมาทั้งแนวยัน
อ่า
fender ข้างคือ
ไปนู่นเลยอ่ะ
ใช้ยันท้ายเลย
เนี่ยขอบล้อเนี่ย fender ขอบล้อก็เป็นลายคาร์บอน
อ่าแล้วผมชอบผมชอบในดีไซน์อย่างนี้ตั้งแต่ที่ผมบอกว่าตั้งแต่รุ่นแรกของจี
สวยเลย ครับ
ที อ่ะที่ตัดส้มไอ้แดงส้มอะแล้วมารุ่นนี้ตัดเหลืองอ่ะคือเวลามีตัวลายคาร์บอนเนี่ยเรารู้สึกแบบบางครั้งมันดูอิ่มแล้วใช่ไหมแต่บางคนบอกมันมันยังไม่เต็มที่อ่ะเขาก็เสริมเนี่ยริมเนี้ยมีโลโก้จี
ครับ อ่า ฮะ มาดูสปอร์ต เหลืองเข้าไปอีกหน่อยหนึ่ง
ที
นี
นี่
่
และซึ่งมันจะรับกับเนี่ยลายล้อที่มีสีเหลือง
อ่า มาดูด้านข้างเลยมาเลย
ดูด้านข้างครับลายล้อที่มีสีเหลืองรุ่นนี้โมเดล
มาเลยมาเลย
สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเขาเพิ่มเพิ่มเบรกเหลืองคือ
นี่
จี ที อ่ะเป็น standard อยู่แล้วแต่ถ้าในรุ่น
ใช่
Ultra
ฮะ
จะมีเบรกเหลืองให้ด้วย
เบรกเหลืองมาให้ด้วยนี่ฮะพอมันเป็นสีดำแล้วล้อก็ทำซี่หนึ่งเป็นเหลืองเบรกชุดหนึ่งเป็นสีเหลืองกระจกมองข้างเป็นสีเหลืองสวยเลย
อ่า นั่นมันมีหลายส่วนหลายส่วนที่ผมบอกว่ามันทำให้อ่าก็เรียก character มันดูเด่นขึ้น
เออ
ลวดลายล้อล้อ สิบแปด ให้จากโรงงานก็ถือว่าจริงๆผมถามว่าโดยส่วนตัว fitment มันถือว่าดีระดับหนึ่งถ้าถามว่านับจากระดับของรถโรงงานนะพี่ต้องบอกรถโรงงานเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเออมันให้อะไรมากขึ้นแต่ยางเนี่ยให้หน้ากว้าง
ฮะ อ่า ครับ
สองหนึ่งห้า มาขอบ
ครับ
สิบแปด มันดูกว้างนะพี่แต่บอกตรงครับจากที่ขับมากดกดจะได้ยินเสียงอิ๊ดอิ๊ดอิ๊ดตลอดเวลาเล็กไปนิดนึงนะยาง
พลังเขาเยอะ
หน้ายางเล็กไปนิดนึงนะเทียบกับพลังและอย่างคือเขาเป็นมอเตอร์หน้าขับหน้าสไตล์แบบนี้เนี่ยเขาเรียกอาการ
ใช่ใช่
torque steer มันเยอะ
อ่า
ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลากดแรงๆเราจะรู้สึกว่ามันมันดิ้นจัง
แต่เขายังชอบใช้ยางจีติอยู่นะ
อ่ะยังไงคุณกิติฮะ
อ่ายางยางคุณกิติเนี่ยแล้วเข้ากับชื่อรุ่นมากเลย
<laughs> ครับ
รุ่น จี ที ยางจีติ
อ่า
ซึ่งบางทียางจีติเขาก็เรียกยาง จี ที ผมเห็น น้องเอ็มอะไรรถซิ่งไทยแลนด์กับน้าแจ่มไปเนี่ยเขาเรียกยาง
ครับ ครับ
จี ที แต่คนทั่วไปนี่เรียกยางจีตินะฮะ
<laughs> คุณกิติผมไม่ชอบเรียกคุณกิติ
คุณกิติ นะฮะ
<laughs> อ่ะ
แล้วความเหลืองของเขายังไม่จบเท่านี้
ครับ ดูข้างในหน่อย
เปิดประตูมาภายในครับ
อยากให้เห็นว่า character ความพิเศษก็คือเขาไม่ได้เหลืองข้างนอกข้างในนะคุณมองมาเลยครับในสิ่งหนึ่งเลยคุณผู้ชม
โอ้โห อะไรฮะ
ให้พี่หลามดูสิ่งผมบอกว่าไม่เหมือนรุ่นปกติเลยไม่ใช่แค่สีเบาะ
อ่า เบาะนี่มาดูเบาะ
เบาะสไตล์สปอร์ตเบาะเป็น bucket seat
นี่
ทรง bucket seat มาเลย
ทรงสวยมาก
แล้วความเด่นคือให้เบาะไฟฟ้าซ้ายขวานะ
ใช่
ให้เบาะไฟฟ้าด้วย
ผมเห็นทรงเบาะแล้วนึกถึงพวกซูบารุ
อ่า
โอ้โหเบาะซูบารุนี่อย่างนี้เลยนะหรือไม่ก็เบาะ Mazda อาร์ เอ็กซ์ แปด ทรงนี้เลย
ทรงแล้วเนี่ยเขามี trim ที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ย
อ่า
สีเงินเนี่ยอยู่ในช่องเนี่ย
เอาไว้เอาไว้ใส่ใส่ belt แบบสี่จุดได้อ่า
อ่าแล้วเนี่ยดูตัดแล้วที่ผมชอบคือตัวหนังเนี่ยครับคือจะเรียกหนังก็ไม่ถูกหรอกเพราะมันเป็นผ้า
เป็นพรมเป็นพรม
มันเป็นพรมอ่ะพรมที่เราเรียก
อ่า
Alcantara
Alcantara
เขาใช้ทั้งสีเทาและสีเหลืองตัดกัน
อ่า
คือจะเห็นนะในรถเนี่ยจะมีสามสี
โอ้ย
ดำเทาเหลือง
สวยสวยสวย
เป็นการตัดโทนสีของดำเทาเหลืองแล้วก็มี trim น้ำเงิน trim เงินเนี้ยอยู่ในแต่ละส่วนอีกนิดนึง
หน่อยนึง
ก็เรียกว่าให้
เพื่อความสวยงาม
ให้ความสปอร์ตคือผมชอบว่าเขาให้มากกว่าในรุ่นธรรมดารุ่นธรรมดาอาจจะมีสีเขียวสีเทาอยู่แล้วเนี่ยแต่รุ่นนี้เขาตัดให้มัน
ครับ ฮะ
character ชัดเจนขึ้น
ใช่
ดูสปอร์ตจ๋าขึ้น
ใช่
ก็ถึงบอกว่าในชุดนี้น่าจะเรียกว่าเป็นรถคันหนึ่งที่แต่งมาพร้อมจากโรงงานทั้งนอกและใน
คือสาวๆซื้อไปใช้นะแทบไม่ต้องไปแต่งอะไรแล้วอ่ะขับอย่างนี้เลยเหมือนรถแต่งแล้ว
หลายๆคนบอกว่าก็ข้างหน้าไม่แปลกนะพอเราเป็น character รถแต่งเนี่ยมันก็ใส่เบาะหน้า
อ่า
ผมชอบตอนที่เขาเก็บรายละเอียดครับ
เบาะหลังก็แต่งครับ
อ่ะดูเดี๋ยวของ
คาดลายเหลืองมาเหมือนกันเลย
เอาของเก็บนิดนึงเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัด
นี่ เป็นไง
จะให้ดูก็คือเบาะเนี่ย
อ่า
ด้วยสีด้วยวัสดุ
ฮะ
แล้วมีโลโก้ปัก จี ที ด้วย
เหมือนกันเลย
ครบเขาเรียกว่าทั้งคันนะคือเขาเก็บรายละเอียดให้ทั้งคัน
มามาแบบทั้งคันนะเออเจ๋งอะ
ด้านบนมี moonroof ให้ด้วย
moonroof
moonroof กระจกเปิดได้
อันนี้ไม่ถึงกับหลังคาแก้วนะ
อันนี้เปิดปิดปิดได้ด้วยนะข้างในปิดได้ไม่ร้อน
เปิดปิดได้
รถคันนี้กระจกยังไม่มีฟิล์มกระจกใสเมื่อเช้าผมไประยองกลับมาเนี่ย
ฮะ เป็นไงฮะ
สบายสบายไม่หรอกเมฆมา
มา พายุเข้าพี่มันไม่มีแดดพี่ก็เย็นดิ แหม
เอาก็ถือว่าเป็น
พี่ต้องไปวันเปรี้ยงๆดิแดดเปรี้ยงๆ
ถือถือว่าเป็นความโชคดีครับเพราะว่ากระจกเนี่ยมันใส
นี่เราโชคดีมากตอนที่เราถ่ายเนี่ยฝนไม่ได้ตกนะ
อ่ะฮะ เมื่อกี้ไม่ได้อะไรครับผมกลับมาเนี่ยนัดพี่หลามมาถ่ายกันเนี่ยสิ่งแรกที่ผมทำคือรถออกจากจังหวัดมันก็จะมีผมลุยฝนนะ
อ่า
ที่ระยองฝนตก
อ่า
กลับมามาแห้งประมาณแถวชลบุรี
อ่า
ผมไม่นึกมันจะรอดไหมก็เมื่อกี้ล้างรถไปก็นั่งลุ้นไปเอาไงล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ถึงที่ถ่ายก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่โทจะบอกว่ารถไม่ล้างมาอีกแล้ว
<laughs> ตรงนี้แห้งทั้งวันเลย
นะ
ยังไม่โดนยังไม่โดน
ถือเป็นข้อดีข้อดี
นะฮะแต่สวยสวยสวย
อ่ะ ไล่มาอีกจุดหนึ่งผมชอบ
ดำเหลืองยังไม่จบโอ้ยตรงนี้เด่นมากตรงนี้
สปอยเลอร์ท้ายแบบมีร่องระบายและข้างในมีการตัดโทนสี
ทีเด็ดของเขาเลยนี่ฮะตัดสีดำเหลืองเป็นแบบซ้อนกันหลาย layer แล้วมีด้านในมีรูระบาย
ครับ
นี่เปรียบเสมือนรถ เอฟ วัน ที่มีช่อง ดี อาร์ เอส นะเนี่ยระบายอากาศ aero
aero aero
รถ downforce
ต้อง อันนี้บอกเลยฮะเขาเป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาตั้งใจเขาให้ลมที่มันลด
ฮะ
downforce ลงมาแล้วก็ส่วนหนึ่งคือจะไล่น้ำ
อ่า
เพราะว่าสิ่งหนึ่งต้องบอกว่าเป็นจุดหนึ่งที่ผมติเขาตั้งแต่วันแรก
รุ่นนี้ไม่มีให้
เขาไม่มีปัดน้ำฝนหลัง
ฮะ
ผมติตั้งแต่วันแรกที่เอาเข้ามา ตั้งแต่ตัว Pro ตัว Ultra ตัวแรกเลยที่นำเข้าจากเมืองจีนมาเนี่ยเขาไม่ใส่แล้วก็เรียกว่าผมว่าไม่น่าจะมีแล้วยัน
ใช่ จนถึงทุกวันนี้เขาก็ไม่ใส่
ยันเปลี่ยนโมเดลอะฮะคงไม่เห็นเขาแล้วครับผมผมผมต้องใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าคือเราก็คอมเมนต์ไปแล้วน่าจะมีนะปัดน้ำฝน
<laughs> เออ ใช่ใช่ใช่ เออ
ซึ่งเมื่อกี้ผมขับมาผมก็บอกครับมึงว่ามันเป็นจุดอ่อนนิดนึง
ฮะ
คือถ้ารถไม่ได้วิ่งเร็ว น้ำมันไม่ลง
เออ
น้ำมันก็จะเกาะตามเนี้ย
ครับ
ซึ่งบ้านเราเนี่ยฝุ่นมันเยอะคือมันไม่ใช่แค่น้ำเดียวพี่บ้านเราฝุ่นเยอะมันก็จะมีคราบฝุ่นคราบที่มันขึ้นมาจากละอองน้ำจากถนนเนี่ยมันก็จะเกาะถ้าถามผมผมติเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องไม่มีปัดน้ำฝนหลัง
ใช่ ใช่ ฮะ แต่เขาอุตส่าห์ช่วยแล้วนะทำรูตรงนี้เพื่อให้มันไล่น้ำออกแต่ว่าก็ยังมีอยู่
ครับ แล้วอย่างหนึ่งผมเคยได้ยินคำนี้จากพี่หลามตอนตั้งแต่สมัยเขาเปิดตัวแรกๆ
อะไรครับ
พี่หลามเคยพูดคำหนึ่งว่ารถรุ่นนี้จะมีคนบ่นไหมไฟท้ายอ่ะไฟท้ายอ่ะมันเล็กแล้วมันมันอยู่ข้างบนกับข้างล่างห่างกัน
อ่า มันไม่มีไฟท้ายไงตรงนี้ไฟท้ายไม่อยู่นี่แทน
วันนี้วันนี้เขาพิสูจน์มาเวลาประมาณสามปีแล้วนะพี่
แล้วไฟเบรกไปอยู่นี่แทน ฮะยังไม่มีใครชนตูดเลย
<laughs> เขาเขาก็ยังใช้งานได้อย่างดีเพราะว่า
<laughs> ยังใช้งานกันได้ดี
ชุดไฟเบรกไฟเบรกตรงที่สามไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยไฟเลี้ยวนี่อยู่ตรงนี้หมดเขาจะแยกโซนกันอยู่
อ่า อยู่นี้หมด อ่า
ก็เรียกว่าเรื่องนี้คุณไม่ได้มีปัญหาอะไร
เฮ้ยโอ้โหยังไม่เลิกเหลือง
ครับ
เขายังมาเหลืองตรงนี้อีกหน่อยนึง
อาถูกครับเขาเรียกอะไรเขามีเขาพี่ดูที่เขามีเขามีช่องนะ
อะไรฮะ diffuser
diffuser เนี่ยช่องที่เห็นชัดๆคือถึงแม้จะไม่มีท่อเสียงบนรถไฟฟ้าเนี่ยแต่เขาก็วางมุมให้มันดูแบบ
ครับ
มันดูมีการจัดเรียงอากาศ
สวยนะสวยนะ
อ่า ผมชอบอันนี้บอกแล้วพี่ดูเนี่ยเขายกตรงนี้รุ่นธรรมดามันจะไม่ได้ถูกยกตัวนี้มันจะยกออกมาแล้วด้วยลายคาร์บอน
ฮะ อ่า อ่ามันเลยเด่นเลย
เลยเด่นแล้วบวกกับข้างบนถ้ามองตั้งแต่ข้างบนลงมาข้างล่างโลโก้
นี่นี่นี่ อ่า
จี ที
โลโก้ จี ที กับความพิเศษของฝาท้าย
อืม ฝาท้ายไฟฟ้าครับ
อ่าตัว จี ที นี่ให้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ
ไฟจะกระพริบเวลากดเปิดอ่าแล้วดูเนี่ยพี่
เปิดวาร์ปแบบนี้เลยนี่ ฮะ
มาตรฐานนอกนะเวลาเราเปิดเนี่ยพี่ดูไฟท้ายจะดับ
อ่า
แล้วเขามาติดตรงนี้
ติดตรงนี้แทน
เพราะอะไรครับผมเคยพาดูรถฝั่งยุโรปหลายๆคันแล้วมันเป็นเรื่องกฎหมายพี่บางคนบอกว่าอ้าวยกขึ้นไปแล้วเวลารถตามท้ายก็ไม่เห็นดิมันอันตรายดิเวลากลางคืนเนี่ย
ครับ ใช่ ใช่
ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าไฟชุดนี้ดับแต่มาติดตรงนี้
นี่
ทันทีที่เมื่อกี้ทันทีที่ฝาท้ายขึ้นอ่ะ
ครับ
ไฟจะโอนมาด้านล่าง
รอบคอบมากถ้าเป็น
เป็นเป็นมาตรฐานเดียวกับยุโรป
ถ้าเป็นอเมริกาต้องมีไฟเหลืองตรงนี้อีกอันหนึ่ง่สองข้างหน้าหลัง
อาก็ต้องบอกก็ต้องบอกนี่คือมาตรฐานอย่างที่เรามองว่าเออรถจีนเนี่ยเขาบุกตลาดโอเชียตลาดโลก
ครับ
worldwide แล้ว
ฮะ
ไม่ได้หมายความว่าเอ้ย เพราะแต่ละประเทศในตลาดโลกจะมีข้อบังคับที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ เฮ้ยแต่ฝาท้ายมันสั้นดีนะคือมันไม่ได้เปิดหมดมันเปิดแค่ตรงนี้
มันขึ้นมาข้างในพี่มันเข้าไปข้างในมันโค้งข้างใน
อ่าแล้วพอมันยกขึ้นมาเนี่ยมันก็กินระยะไม่เยอะนะ
ครับ แต่แต่ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งของความที่กินท้ายไม่เยอะเนี่ยมันก็จะบอกว่าถ้าเกิดเป็นของที่ชิ้นใหญ่
ครับ
ก็อาจจะต้องแยกพับเบาะเบาะแยกพับได้หกสิบ สี่สิบ
ใช่เพราะเบาะมาถึงนี่เลยนะ
แล้วก็ปลดชิ้นนี้ออกไปนะฮะแล้วเพื่อจะได้วางของเพราะว่าต้องบอกว่ามุมหนึ่งของท้ายที่มันเอนเนี่ย
เออ ฮะ
มันทำให้พื้นที่ข้างบนมันน้อยลง
น้อยลง
นิดหนึ่งนิดหนึ่งก็
เนี่ยสุดเบาะมาถึงตรงนี้เลยที่พิงนะครับ
ถูกครับสุดเบาะเนี่ยคือจะกระจกหลังแล้ว
อ่า
<laughs> ฉะนั้นแล้วแต่พื้นที่มีนะถ้าดูตรงนี้พี่พี่ใส่กระเป๋าเดินทางได้ระดับใบสักอ่ายี่สิบนิ้วยี่สิบสี่นิ้วประมาณนั้น
ยี่สิบสี่ ต้องวางนอน
แต่ถ้าใบใหญ่ต้องพับเบาะ
ใช่ต้องวางนอนเข้าไป
อันนี้ อันนี้ก็เป็นพื้นที่การจัดใช้สอยจัดระบบของภายใน
รถเล็กๆน่ารักนะฮะใช้งานง่าย
แต่ชอบมี
ฝาท้ายไฟฟ้าดีรุ่นนี้ดี
ฝาท้ายไฟฟ้าให้ออปชั่นมา
น่าใช้
สำคัญคือณปัจจุบันเนี่ยแปดแสนสองหมื่นเก้าพันคือได้หมดนี่ <laughs> นี่อยากบอกคือคำเดียวคือว่าได้หมดเนี่ย
ได้หมดนี่เลย คุ้มมากคุ้มมาก
ณวันนี้ถ้าถามบอกว่าคนกำลังอยากได้ยังอยากได้ ORA Good Cat เนี่ย
ฮะ
จี ที เป็นหนึ่งทางเลือก สำหรับคนที่พองบสู้ไหวแต่ถ้าสู้ไม่ไหวแนะนำไปดู
ใช่ใช่
Pro หรือ Ultra
ไปตัวโปรเลยห้าแสนเก้าโอ้โหตัวนั้นคุ้มสุดๆเรียกว่าขับสบายเอาจริงๆนะแค่อยากรู้เฉยๆเราว่ามอเตอร์ใหญ่ขึ้นนะขับสนุกแค่ไหน
ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ตัวโปรเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบแรงม้าก็ขับดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดูคนเคยขับมินิอ่ะคนเคยขับมินิอยู่อ่ะพอมาลองรถไฟฟ้า แรงม้ามินิที่เป็นเครื่องสันดาปเทอร์โบมันอาจจะมากกว่า
อ่า อ่า
แต่ไฟฟ้าข้อได้เปรียบคือความเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย
อัตราเร่งดี
อัตราเร่งดีอยากให้ลองก่อนว่า
อ่า
feel ที่ผมเลยบอกพี่หลามว่า feel เรื่อง performance เนี่ยผมว่าไม่น้อยหน้ากับมินิของพี่หลามที่เคยขับมาก่อนนี้
อ่า
แต่โอเคอะช่วงล่างมันอาจจะคนละสไตล์กันครับแต่เดี๋ยวสรุปแล้วให้พี่หลามเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไร
เดี๋ยวลองดูครับ
ครับ
ไป มาลองขับ ORA Good Cat จี ที ตัวประกอบในประเทศไทย ดำเหลืองเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยผมชอบนะภายในเนี่ยตรงสีเหลืองก็เป็น
รถ รถ
Alcantara
รถรายการ
รถรายการ <laughs> ถามเจ้าของบริษัทก่อน ช่วงนี้การเงินไม่ค่อยดีอย่าเพิ่งหาภาระใส่ตัวดีกว่า
ตอกย้ำตอกย้ำรถรายการ
นี่เขาเปลี่ยนไปนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยผมจำได้ ORA Good Cat เนี่ยเขาจะเป็นแบบไอ้ตรงวงวงกลมเข้าเกียร์มันจะอยู่ตรงนี้
เหมือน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  เอ็ม จี ไงเหมือน เอ็มจี
เหมือนเหมือนหลายๆรุ่นน่ะเหมือนวู่หลิงเหมือนอะไร
บิด อ่า
ร <laughs> ถไฟฟ้ายุคแรกๆเนี่ยจะมาตรงนี้แหละนะฮะ
อ่ะแล้วตอนตอนนี้เปลี่ยนใหม่นี้ก็เทรนมาตรฐานนะเหมือนค่ายยุโรปเลยครับ
เหมือนเบนซ์ครับตอนนี้มาอยู่ที่ด้ามพวงมาลัยนะฮะ
<laughs> เหมือนเหมือนเหมือนอีกฝั่งหนึ่งของไฟเลี้ยวอะฮะว่าง่ายๆครับ
มาอยู่ก้านก้านขวาแทนละ นะฮะ ก็กลายเป็นรถยุโรปไปละนะฮะ ตอนนี้สวยงามตามท้องเรื่องนะฮะ นี่เราลองเหยียบดู ว้าว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้า
ดึงไหม ดึงไหม ดึงไหมบอกแล้ว
ดีเลยโหยพุ่งดีจัง
อย่าจุ่มเต็มนะจุ่มเต็มจุ่ม
<laughs> แต่นุ่มแต่นุ่ม
จุ่มเต็มจะมีเอียดเอียดด้วย
เหรอมีเอสด้วยนะ
ถูกครับ
โอ้โหมีเอสจริงๆด้วย
เชื่อยัง เชื่อยัง
เฮ้ย ของแท้
คือคือ torque เสียดึงเป็นมินิอ่ะ
โอ้โห
ดึงแบบนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ย มาดีเว้ย เอาไว้แอบอาละวาดเล็กๆในเมืองได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาฝนตกอย่าจุ่มนะฮะ <laughs> ฝนตกนี่ม้วนเลยนะฮะ นะฮะ ฟรีทิ้งเลย โอ้โห เพาเพลกระจุยหมด แต่เออขับสนุกอะขับสนุก แรงม้าขนาดนี้ผมว่ากำลังดีนะ แต่จริงๆตัวตัวโปรหนึ่งร้อยสี่สิบสามก็วิ่งสนุกแล้ว
อ่า อ่ะเพราะ
รถไฟฟ้ามันเป็นรถขับสนุกอยู่แล้ว
โชคดีอย่างคือพี่หลามอ่ะเพิ่งจะ
ฮะ
test รถที่วันนั้นอ่าน้องศิลป์เรามา
อ่า
ถือว่าได้ขับ ORA Good Cat ก่อนหน้านี้ไปในเวอร์ชั่นรุ่นธรรมดา
อ่า ใช่
ซึ่งทำให้สามารถจำ character ได้ชัดเจนกว่าอย่างผมเองเนี่ยผมขับนานแล้วตั้งแต่สมัยออกใหม่ๆตอนเมื่อสามปีที่แล้วอ่าซึ่งซึ่งแต่ตอนนั้นอะพอดีได้
จำได้จำได้ โอ้โห มันหลายปีมาแล้ว
test ทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัว จี ที ที่เป็นตัวนำเข้า
<laughs> ใช่
ก็รู้ดีว่า character มันมันแบบนี้แหละคือมันต่างกันว่าคันหนึงก็ดูหวานหวานแต่คันหนึงก็ดูเปรี้ยวเลยอ่ะฮะแต่พี่หลามเองเนี่ยวันนี้ได้ลองเนี่ยได้เห็นชัดเจนว่าที่ผมบอกว่าเออมันมันต่างกันนะพี่มัน
อ่า ให้ลอง ใช่ครับ
character มันไม่เหมือนกัน
อืม มันมันขึ้น มันสนุกขึ้น มันจี
อ่าฮะ
ที มากขึ้น ซึ่งผมว่าดี ก็ใครที่แบบว่าชอบกระฉับกระเฉงแบบผู้ชายผู้ชายเนาะ
ครับ
นะฮะ หรือว่าคุณผู้หญิงบางคนเนี่ยอาจจะอยากได้รถที่แต่งแล้วสวยๆ เฉียวๆเลย
ก็ก็อย่างที่
ก็ก็เอาตัวนี้ได้นะ แล้วคุณก็เหยียบนุ่มๆอืม
ก็ อย่างที่บอกกับพี่หลามคือผมเนี่ยวัดไม่วัดอะไรวัดใกล้ๆตัว
ฮะ
ภรรยาผมพูดอะปกติภรรยาผมน้อยครั้งที่จะพูดว่าเออรถคันนี้มันสวยดีนะวิ่งมามันเด่นดี
เออเขายังชมเลยฮะ
คือสามารถสร้างความสุขตาให้ภรรยาผมชมได้
ใช้ได้ใช้ได้
คือด้วยด้วยสีฮะด้วยโทนสีที่บอกคือดำแล้วตัดเหลืองเนี่ยดูข้างนอกมันเด็ด
นะฮะ โทนสีดี ฮะ ใช่แต่จริงๆไอคอนโซลเนี่ยพอไม่มีปุ่มเข้าเกียร์แล้วอะก็ลดให้มันเตี้ยลงได้นะ
รู้รู้
คือมันเป็นหน้าผาลงไปเลยตรงที่วางแก้วอะ
พี่ พี่อย่ารู้สึกเหมือนผมเนี่ยผมผมมาทักเลยวันแรกเลยคือตั้งแต่วันแรกครับเลยคือตรงเนี้ยเขาทำให้มีตัว
<laughs> ใช่ไหม
wireless charge
ฮะ
เอาไว้วาง wireless charge ได้โทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยแต่มันก็เอาเตี้ยได้นะ
ใช่ใช่
wireless charge ไม่ต้องยกสูงก็ได้เพราะว่าจริงๆคอนโซลเนี่ยมันแบ่งสองส่วนนะโซนหลังเนี่ยมันที่เก็บของ
ใช่
เก็บของเนี่ยมันมันอยู่ลึกลงไปตรงๆ
อ๋อผม
แต่แต่ครึ่ง
ผมว่าผมว่าเขากะให้เราวางแขนได้เลยเขาเลยไม่ลดความสูงลง
ครึ่งหนึ่ง ก็ไม่ก็ก็แค่นี้พี่ก็แค่ครึ่งเดียวแล้วครึ่งก็ลงไปเพราะว่ามันจะใช้ง่ายขึ้นคุณผู้ชมเพราะตรงนี้มันจะมีที่วางแก้วอยู่สองที่ข้างหน้าตอนนี้นะปัจจุบันที่ผมรู้สึกคือ
เออ ฮะ ฮะ
ORA Good Cat เนี่ย
ครับ
ที่วางแก้วมันอยู่ลึก
ครับ
แล้วพอเจ้าคอนโซลเนี้ยมามาบล็อกทางเนี่ยมันต้องเอื้อมแล้วมันยกก็จะติดติดขัดขัดมือนิดนึงอ่ะ
ต้องเอื้อมอ่ะ เออมันจะสะดุดมือไอ้ตรงนี้มันโหนกนูนอ่ะ
อ่า ครับ
นะฮะมันเป็นโคกอยู่แต่ว่าเขากระฉับกระเฉงเหมือน เหมือนแบบเหมือนมินินะแต่นุ่มนะ
แต่แต่แต่ถ้าเรื่องความอ่าอะไร feel ช่วงล่างคนละโซนเลยคนละสไตล์กันเลย
ช่วงล่างนี่นุ่มเลยช่วงล่างนี้เป็นรถไฟฟ้านุ่มๆเลยขับสบายนั่งสบายรถคันเล็กนุ่มเลยเนี่ยแบบโอ้โหไม่ไม่ได้กระโดกกระเดกเหมือนมินิใครคิดว่าแบบชอบ
อ่าฮะ
feeling แบบเออมอเตอร์ประมาณนี้รถคันเล็กๆประมาณนี้
ครับ
อันนี้ก็ตัวเลือกหนึ่ง ตัวเลือกหนึ่งที่ดีเลยนะเพราะว่า
อือฮึ ที่อย่างที่บอกอะได้ได้ส่วนลดมาจนราคามาอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ย
เออจนเขาทำราคาจนน่าซื้อแล้วอ่ะ
ผม ผมว่ามันทำให้แบบ character มันเนี่ยอ่ะดู
เนี่ยตรงนี้ก็พอได้ feel นะได้ feel นะ
ดูนะ Good Cat ผ่านไปข้างหน้าคันเนี่ยตัวธรรมดามันดูหวานหวานเฉยๆอะแต่คันนี้มันดูเปรี้ยวดูแบบด้วยด้วยด้วยทรวดทรงด้วยสปอยเลอร์ต่างๆด้วยสีเนี้ย
ใช่ใช่ ดูซิ่ง นี่แล้วเขามี launch switch เหมือนมินิเหมือนมินิตัวเก่า
อ่า แต่แต่แต่จะบอกอะ Launch Switch เนี่ยสวยนะแต่ถ้าพูดตรงๆครับผมว่ามันไม่ลงตัวนิดนึง
สวย ทำไมฮะ
ไม่ลงตัวไม่ไม่เรื่องดีไซน์พี่ไม่ลงตัวคือคันนี้สวิตช์ตัวนี้จะคุมอะไรครับไล่ฝ้ากระจกหน้ากระจกหลัง
มันเป็นยังไงฮะ เออ
อ่า เอ ซี on off
อ่า
แล้วก็ Air on off แล้วก็เจ้าสวิตช์ไฟฉุกเฉินคือเวลาถ้าเกิดคุณเข้าโหมดพวก Apple CarPlay อะไรเงี้ย
ครับ
เวลาจะปรับพัดลมแอร์
ครับ
มันปรับไม่ได้พี่
อ๋อ
มันมันต้องมาเข้าตรงนี้ประมาณ สองสาม step อะเพื่อจะกลับมาหน้าเมนูหลัก
อ่า ใช่ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆ ทำไมต้องมี on off air กับ เอ ซี off เนี่ยสองอันมีไว้ทำไมเพราะปกติเรา off เอ ซี ก็ก็ตัดแอร์แล้วถูกไหมพี่
อ่าฮะใช่ใช่
แล้ว on off ตัดพัดลมมันจะอยู่ตรง
มันเป็น
ทำไมไม่เปลี่ยนเป็นสวิตช์บวกลบของแรงลม
มันเป็นรถไฟฟ้ารุ่นแรกๆไงมันก็เลยแบบว่า
อ่าคือคืออันนี้จะบอก
ทำให้ ทำให้ย้ายการทำงานมาอยู่บนหน้าจอ
คือ
อืม
ต้องบอกว่าในในยุคของ ORA Good Cat มันถูกพัฒนามายุคแรกอย่างพี่หลามบอก
มันเป็นยุคเปลี่ยน
พอยุคแรกเนี่ยมันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านก็คือระหว่างเรียกว่าเจ้า
อืม
interface ทุกอย่างขึ้นขึ้นระบบขึ้นจอหมดหรือจะอยู่ที่ตัวสวิตช์อย่างเดิมมันก็เลยก้ำก้ำกึ่งกึ่งก็เลยแบบจุดหนึ่งที่ผมทักครับเรื่องเรื่องตรงนี้คือมันมีสวิตช์อยู่แต่เหมือนกับสวิตช์ที่ให้มา
ครับ
ไม่ได้อ้างอิงการใช้ประโยชน์แบบแบบที่เราควรจะคิดว่าควรได้ใช้มากกว่า
เฮ้ยขับสนุก
เพราะแต่เรื่องสนุกเนี่ย
เยี่ยมมันเลย
อัตราเร่งเนี่ยผมชมเขาเลย
เออ
character เปลี่ยนนะถ้าเทียบกับเอ่อ ORA Good Cat ธรรมดา
ใช่ แล้วทัศนวิสัยมันโล่งโปร่งดีนะ
อ่าฮะ
คือเสาเออะไรเงี้ยไม่ค่อยบังลูกตา ขับดีมากเลยมองเห็นทั่วดี
เบาะเบาะ bucket seat นั่งสบายไหม
เบาะนั่งดีมากแบบคนยังกับรถซิ่ง
แล้วแล้วอย่างที่บอกพอมันเป็น Alcantara มันหนืดดีอ่ะมันมัน
ยังกับรถสปอร์ตเออคือมันหนึบเลยมันเกาะเลยเนี่ยเออยังกับรถสปอร์ตนั่งเบาะแบบนี้มันยิ่งได้ feel ไงมันยิ่งแบบทำให้เราแบบขับแบบมันขึ้นนะเอ๊ะแล้วผมเปลี่ยนเลนได้โดยที่ผมไม่ต้องเปลี่ยนไฟเลี้ยวไม่ต้องเปิดไฟเลี้ยวเขาไม่มีเหรอครับ
ถ้าถาม อ้าว มีครับแต่ว่า
เขาไม่มีเขาไม่มี lane keep เหรอครับ
อ่า lane keep ไม่มีครับมีแต่เตือน
เอ้ยดีดิถูกใจ
มีเตือนนะ มี blind spot มีอะไรเตือนแต่แบบอย่างที่บอก
<laughs> ถูกใจ
มันเป็นนั่นแหละมันเป็นแล้วเรียกจุดเปลี่ยนผ่านใช้คำนี้จุดเปลี่ยนผ่านคือยังมาไม่หมด
<laughs> ดีนะถูกใจไม่ชอบเลย lane keep เนี่ยไอ้ประเภทมาดึงพวงมาลัยเรากลับเนี่ยไม่ชอบเลย
<laughs> ก็จะบอกนะว่า character ของ ORA Good Cat เขาเรียกว่าทำความคุ้นเคยง่าย
ฮะ
ระหว่างคนที่ใช้รถสันดาปอยู่จะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยอันนี้มันเหมือนเราเรียนรู้เข้าใจกันง่าย
ใช่ ใช่มันขับง่ายมันขึ้นมาสวงสวิตอะไรก็ไม่ได้แตกต่างกันมากยกเว้นแอร์ไปอยู่ตรงนู้นนี่เองแต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งคือรุ่นนี้คือมันเหมือนกับว่าพอเราย้ายมาเป็นรถไฟฟ้าปุ๊บเนี่ยเราก็ขับแบบนุ่มๆน้ำหนักไม่เยอะนะฮะแล้วทำราคามาจนตอนนี้หาซื้อง่ายแล้ว
อืม ครับ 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 ก็ถ้าถามผมว่าในรุ่นเอาออปชั่นครบแล้วในรุ่น Ultra
ฮะ
Ultra หกเก้าเก้าก็ตีถ้าเจ็ดเจ็ดนี่มาอีกประมาณแสนแสนสามถ้าเทียบกันระหว่างตัว
ครับ
Ultra ตัวกลางกับตัวนี้แสนสามเนี่ยผมว่าเป็นแสนสามที่ได้เยอะ
ได้เยอะ
<laughs> ต้องพูดอย่างนี้คุณผู้ชมคือนะราคาส่วนลดแล้วเนี่ยหลังหักส่วนลดเรียบร้อยเนี่ยผมว่าแสนสามที่ได้เนี่ยได้คุ้มอะฮะเพราะว่าคุ้มอะหนึ่งมอเตอร์คุณได้แรงม้า
ใช่ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
มากขึ้นมากขึ้นเยอะเลยแหละก็คือ
อืม อืม
ถึงจะแค่ดูว่าแค่ประมาณสามสิบแรงม้าแต่ว่าเป็นสามสิบแรงม้าที่แบบมาเต็มอะความรู้สึกที่เราได้ได้ใช้เห็นเห็นนะ
สามสิบสี่สิบมั้ง อืม ใช่
ตัวนี้แล้วก็การตกแต่งคือสปอยเลอร์รอบคันอะ part รอบคันสีพิเศษ
ฮะ ไปแต่งเองอาจจะหมดเยอะกว่านี้
ที่ตัด อ่าข้างในเบาะข้างในอ่าหรือแม้แต่เขาเรียกแดชบอร์ดทุกอย่างเนี่ย
ครับ
คือทำให้มันมีความ
ทั้งคันอ่ะ
ละเอียดอ่อนมากขึ้น
อืม
แสนสามเองอะคือทำเองพี่หลามพูดนะทำเองทำเองเกิน
คุ้มนะ <laughs> ทำเองอาจจะไม่ได้นะ
อ่า
ราคาเนี้ย
ต้องบอกว่าอันนี้ถือว่าเป็นเป็นจำนวนตัวเลขที่น่าสนใจถึงแม้รุ่นนี้ต้องบอกว่ามีความเปลี่ยนแปลงบางอย่างเหมือนกันนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เขาเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่แบตเตอรี่ high volt เนี่ย
ครับ
จากเมื่อก่อนใช้ของ ซี เอ ที แอล
ครับ
ตอนนี้เปลี่ยนของ S volt แล้วก็ขนาดของจำนวนของเซลล์เนี่ยแบตเตอรี่มีความมีขนาดที่เล็กลงเมื่อก่อนหกสิบกว่าๆ
อ๋อ อ๋อ ฮะ
ตอนนี้เหลือ ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ด
ลงมานิดนึง
ลงมานิดนึงนิดนึงแต่มันก็ทำให้
นะฮะ ระยะทางเปลี่ยนไหม
ระยะทางเปลี่ยนหน่อยนึง
ครับ
คันนี้เนี่ยจริงๆเขาบอกว่าเวลาชาร์จผมลองชาร์จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะขึ้นบนหน้าปัดอยู่ สี่ร้อยหกสิบ
ครับ
แต่เท่าที่ผมวิ่งอ่ะต้องบอกว่า สี่ร้อยหกสิบ มันเป็น เอ็น อี ดี ซี ซึ่งมันก็จะหาเยอะหน่อย
อ่า
แต่ เท่าที่วิ่งณตอนนี้ครับผมวิ่งผมวิ่งมาประมาณสองร้อยกว่าโลกลับมาจากระยองเนี่ยแบตจะเหลือ
ครับ อืม
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะผมชาร์จที่ระยองมา
เออ สี่สิบห้า แล้วก็ยังเหลืออยู่อีก สองร้อยสี่ โล ก็วิ่งจริงๆน่าจะได้อีกสัก ร้อยเจ็ดสิบร้อยห้าสิบ
ประมาณร้อย ประมาณประมาณร้อยประมาณร้อยผมตีร้อยกลมๆก่อนเผื่อเหนียวไว้ก่อน
อ่าร้อยห้าสิบอ่า นะฮะ ก็โอเค
อ่าฮะ
สามร้อย ปลายๆ
ครับ
นะครับ คาดหวัง
ก็ ก็ถือว่าเป็นระยะทางที่ถือว่าใช้งานได้ง่าย
ใช่
อยู่ในเกณฑ์ที่อย่างเนี้ยผมบอกว่าขับรถไปกรุงเทพระยอง
ครับ
แล้วไปถึงนู่นอ่ะว่าแวะเที่ยวกินข้าวเสร็จเราอาจจะชาร์จก่อนกลับอีกทีนึงก็สามารถใช้งานได้ไม่ไม่ไม่ได้อ่าเป็นความลำบากในการหาเดี๋ยวนี้จุดชาร์จมันเยอะด้วยเรียกว่าหันไปปั๊มไม่ว่าจะเป็นอะไรบางจากเชลปตท
เออ เยอะ
พีทีมีหมดเลยหลายยี่ห้อ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแย่งกันแล้ว
ลำบากอย่างเดียวครับคือโหลดแอปให้คุ้มให้ให้หมดทุกแอปแล้วกัน
ใช่ผม
พอทุกคนใช้แอปใครแอปมัน
ผมก็มีทุกแอปเลย นี่ขนาดไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าจริงจังนะ แต่ก็มีไว้ ไว้ เอาไว้เผื่อ
อ๋อพี่หลามเขาไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าจริงจังครับแต่เป็นคนชาร์จแบบจริงจังเพราะเป็นแผนกชาร์จ
ฮะ ใช่ มีหน้าที่ชาร์จให้พ่อตา
<laughs>
แต่เรื่องรูปทรงเนี่ย ผมอยากให้คุณผู้ชมคิดมุมหนึ่ง
อ่าฮะ
ผมตั้งข้อสังเกตให้
ครับพี่
ว่าทำไม Great Wall เนี่ยเขาถึงขาย ORA Good Cat เนี่ยมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ทั้งที่มันมาหลายปีแล้วนะ
ครับ
โดยที่เขาไม่ต้องออกรุ่นใหม่เลยอะคือดีไซน์มันมันแบบมันไปได้อะ
ผมว่าดีดีไซน์เขาอย่างที่บอกครับผมมองว่ามันเป็นคำว่าความคลาสสิกคือทำไมอ่า
มันไปได้ อืม
Beetle ตอนนั้นวันนี้เลิกผลิตแล้วก็จริงแต่ว่าความรู้สึก
ครับ
Beetle มันคือมันยังขายได้ตลอดถ้าจะขาย
ใช่
หรือมินิทำไมทรงมินิมันก็ยังขายได้ยันปัจจุบัน
ใช่
คือมันมี character ที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วมันทำให้รถเนี่ยกลมกล่อมอยู่ในทุกยุคทุกสมัย
ฮะ ครับ แล้วอย่างไอ้คันมือสองที่เราเอามา
ครับ
คันนั้นเนี่ยก็ขายเร็วมากนะ คือราคามันดีไง
ราคา ราคามันได้มันได้ประมาณ
เออราคามันดีแล้วมันก็แบบวิ่งน้อย
เพราะว่า ต้องบอกว่าถ้าเรามองรถไฟฟ้าต้องยอมรับรถไฟฟ้ามันมีมุมหนึ่งคือคนซื้อก่อนอาจจะรู้สึกว่าแหมมันมูลค่ามันลงเร็วนะแต่ลองคิดถึงคนที่ซื้อทีหลังครับ
ใช่ ครับ
คือจากรถที่บางทีอาจจะดูไกลเกินจับต้องอย่างเนี้ยถ้าบอกครับว่าถ้าณวันแรกๆที่มาตัวนอกเลยล้านสองล้านสามเงี้ย
ครับ ฮะ
โอ้ไกลนะพี่แต่ถ้าเทียบกับวันนี้แปดอืมมันมันพอจะผ่อนไหว
ใช่ ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยในท้องตลาดเนี่ยก็ยังมีคนวิ่งอยู่แล้วก็ใช้กันเยอะ
ครับ ครับ
คุ้มค่าเป็นรุ่นคุ้มค่ารุ่นหนึ่ง
ครับ
ในท้องถนนเลย
ครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ดูว่าเผื่อใครตัดสินใจช่วงนี้นะฮะ มันจะมีคนสองกลุ่มนะ คนที่อยากซื้อรถไฟฟ้าแบบราคาไม่แพงมาก
ครับ
เอารุ่นราคาถูกๆเลยก็ไปดูตัวโปรเลย
ครับ ครับ
ห้าเก้าเก้า
ครับ
นะฮะ นี่เขาแจ้งเตือน
แจ้งเตือนกล้องอ่าสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยจะทำงานทันทีที่เราเข้าใกล้
ฮะ ฮะ
อ่าวัสดุวัตถุใดๆที่ใกล้รถเกินไปนะฮะ
ใช่ ใช่ นะฮะ ตอนนี้เราจอดติดไฟแดงอยู่เขาก็เลยแจ้งเตือน
ครับ
ตุ้งติ้งตุ้งติ้ง แต่ว่าถ้าไปตัวโปรเลยก็ประหยัดเลย
ครับ
หรือถ้าอยากสวยก็มาตัวนี้
ครับ
นะฮะ จบเลย มีตัวเลือกให้เลือกทั้งสามตัว
ครับ
คือสามรุ่นมีข้อดีทั้งสามรุ่น
ครับ
นะฮะ ก็ถือว่าคุ้มค่า
ครับ
นะฮะ ใครสนใจก็ลองไปลองขับดูได้ ORA Good Cat จี ที
ถ้าทาง
อะไรอะไรไม่ต้องกลัวนะ มีแล้วแหละในประเทศไทย
ใช่ครับ มีหลายปีแล้วโอ
อื้ม สบาย
มาก่อนแล้วเน้นจับบ่อยถ้าทางจะชอบนะคันนาร่าเหลืองเนี่ย
นะฮะชอบชอบอาคันตาร่าเหลือง
<laughs> บอกแล้วรถบริษัท
มันนวลมือ
บอกแล้วรถบริษัท
ใจเย็นเอาไว้ก่อน นะฮะอ่ะประมาณนี้ครับ